Breaking News ร้อนสุดๆของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือข่าวการออกหมายจับทนายตั้มทนายต้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิดพร้อมภรรยา นางปฏิตาหรือเดือนเบี้ยบังเกิด ข้อหาฉ้อโกงฟอกเงิน ซึ่งเจ้าตัวขับพอร์ชคาเยนออกจากคฤหาสน์กลางกรุงไปตั้งแต่เช้า แต่กองปราบซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ไม่ปล่อยให้โจรทนายหนีรอดไปได้ สกัดจับรถของทนายตั้มได้ทันควัน ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งตรงนั้นเป็นทางเชื่อมไปยังจังหวัดสระแก้ว และชายแดนประเทศกัมพูชาจึงเป็นการจับกุมทนายตั้มและภรรยาในขณะกำลังหลบหนี ไม่ใช่การเดินเข้ามามอบตัว หลังจากทราบว่าศาลออกหมายจับแต่อย่างใด โอกาสได้รับการประกันตัว จึงถือว่าริบหรี่ จากนั้นกองปราบคุมตัวคู่ขวัญแบรนด์เนมเข้ากทมทันที ขณะที่ทางกองปราบปรามก็มีการจัดเตรียมสถานที่รองรับกองทัพสื่อมวลชน ที่มาตั้งไมค์รอกันอย่างพรึบพรับ วันที่ทนายตั้มต้องถอดเสื้อทนายประชาชน ที่ใช้ล่อลวงเหยื่อก็มาถึงจนได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้ที่เกี่ยวข้องและกระแสสังคม ไม่ว่าจะตัวเหยื่อเอง อย่างพี่อ้อยจตุพรอุบลเลิศนางฟ้าเดินดิน ซึ่งยอมเหน็ดเหนื่อยกับการให้ข้อมูลแบบมาราธอน ด้วยจิตใจอันแน่วแน่ว่าจะต้องกำจัดคนชั่วให้ได้ นายสนธิลิ้มทองกุลสื่อใหญ่และทีมงาน ที่ลุยเปิดแผลทนายตั้มทนายต้มเป็นคนแรก ด้วยเจตนารมณ์แน่ชัด ทนายต้มจะต้องไม่มีที่ยืนอีกต่อไป สื่อทุกแขนงที่เกาะติดข่าวนี้ตีแผ่พฤติกรรมชั่วช้าของทนายต้มให้สังคมได้รับรู้ทุกซอกทุกมุม โลกโซเชียลที่รุมประณามทนายความ ผู้เป็นภัยสังคม ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา หลายคนเสนอตัวจะบริจาคฉี่เพื่อให้ทนายตั้มได้ซดครบ เจ็ดสิบเอ็ด แก้วไวๆ ไม่ต้องรอกลั่นนาน อีกคนที่มาทันเวลาพอดีเป๊ะ ก็คือคู่ปรับเก่าของทนายตั้ม อย่างนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เขามาร่วมอวยพรวันเกิดให้นายสนธิลิ้มทองกุล จนเกิดภาพที่ประทับใจที่หลายคนต้องหลั่งน้ำตา ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นภาพชูวิทย์และสนธิกอดกันแน่นและเนิ่นนาน ประสาพี่น้องอัสสัมชัญศรีราชา จากนั้นนายชูวิทย์พูดกับรุ่นพี่สนธิทันทีว่าฝากปราบมารให้ด้วย มารที่นายชูวิทย์เอ่ยถึงนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากทนายตั้มโจรที่แฝงตัวมาเป็นทนายความ จะมีหนึ่งคนที่เสียหมาไปเรียบร้อย แต่รีบกลับลำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทันเวลาเฉียดฉิว ก็คือทนายจุกรูนายเดชากิติวิทยานันท์จากที่เคยพูดด้อยค่าตำรวจกองปราบ มุ่งตีความกฎหมายอย่างแถ ตามจุดยืนพวกพ้องมาก่อนความถูกต้อง นายเดชาชิ่งกลับลำ มาลุยแฉทนายตั้ม โดยระบุว่าทนายตั้มกับแก๊ง สวมรอยเป็นสแกมเมอร์ หลอกเงิน สามสิบเก้า ล้านไปจากพี่อ้อยจริง ทั้งนี้รถพอร์ชคาเยนสีน้ำตาล ทะเบียนททงกไก่เก้าเก้าเก้า กรุงเทพมหานคร ที่ทนายตั้มกับเมียใช้เป็นพาหนะหลบหนีนั้น ก็น่าจะเป็นรถคันที่ซื้อมาอวด หลังจากได้เงิน สิบ ล้านไปจากหนึ่งบางปู ถือเป็นการหลบหนีที่ทุลักทุเล ติดลมตัวเองเรื่องการใช้ชีวิตหรู พอรถพอร์ชคาเยนสีน้ำตาล ขับไปที่ไหนก็สะดุดตากว่าใคร ตำรวจวสกัดจับได้ไม่มีทางผิดพลาด สำหรับรายละเอียดของหมายจับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเจอหมายจับศาลอาญาที่จห้าสามสามเจ็ดทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อหาฉ้อโกง ฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงิน และสมคบฟอกเงิน ส่วนนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยา เป็นหมายจับศาลอาญาที่จห้าสามสามแปดทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อหาร่วมกันฟอกเงิน คิวต่อไปที่จะโดนหมายจับ ก็คงเป็นแก๊งสแกมเมอร์ทิพย์ที่ร่วมกับทนายตั้มปล้นเงิน สามสิบเก้า ล้านบาทจากพี่อ้อย